สวัสดีค่ะ โอ้ย วันนี้เราเอาหกล้อมา เอาหกล้อมาใส่หินใส่ทราย เราจะ อันนี้เอาไปร่วมบริจาคนะคะ เขาเป็นของสว่างนะคะ กู้ภัย เขาบริจาคร่วมบุญนะคะ กับผู้ยากไร้ ก็เขาอยากได้หินคิวหนึ่ง ทรายคิวหนึ่งนะคะ เราก็นี่ค่ะ ใส่หกล้อไปนะคะ ไปคันเดียว นี่รอ เมื่อกี้เขาบอกว่า อะไรนะ คนตักไม่อยู่ ไอพี่ตักเอง พี่ขับตักเป็นไหม ประมาณนั้นเลย ช่างเอี๋ยวก็ได้ตักเองด้วยอีก ตักรถตัก มีลองก่อนด้วย อันนี้ก็เป็นจุดกู้ภัย นี่คนขับมาแล้ว FC <laughs> คนตัก คนตักมาแล้ว นี่ก็เอาหินคิวหนึ่งทรายคิวหนึ่งนะคะ ก็ไปร่วมบริจาคนะคะ ด้วยกับกู้ภัยนะคะ ไปสร้างห้องน้ำนะคะ ให้ผู้ยากไร้นี่แหละค่ะ ก็มีผู้ยากไร้นะคะ มีอยู่ด้วยกันประมาณน่าจะ 5-6 คนนะคะ มีแต่คนแก่แล้วก็คนท้องนะคะ ซึ่งไม่มีเงินจุนเจือประมาณนี้นะคะ ก็กู้ภัยจุดสว่างนะคะ ก็ได้ทำการนะคะ จะไปบริจาค อันนี้ช่างเอี๋ยวก็จะไปร่วมด้วยนะคะ อ่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ นิดๆหน่อยๆที่ช่วยได้นะคะ ที่มันไม่ได้เกินตัวเกินไปนะคะ ไม่ได้เกินตัวเกินไปนะคะ ก็พอช่วยเหลือกันได้นะคะ วันนี้เราก็ใช้6ล้อนะคะ ของทีมงานหจก.นิยมดีนะคะ มา เพื่อที่จะเอาหินเอาทรายนะคะ ไปร่วมบริจาคก็อยู่แถวแถวอำเภอปราสาทนี่แหละค่ะ FC อยู่แถวอำเภอปราสาทอาจจะนานแล้วเนาะที่ว่าไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นอยู่ในชุดกู้ภัยไม่เห็นช่างเอี๋ยวก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แต่เพียงว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะแรกๆ บางทีเรามีอะไรที่มันยังไม่พร้อม เราก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมงานร่วมบุญร่วมอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าการทำบุญนะคะ ก็เมื่อเราพร้อมเนาะแล้วก็การทำบุญก็ไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ที่วัดอย่างเดียวนะคะ มันก็มีหลายอย่างเนาะที่วัดบ้างกับคนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ ส่วนนี้ก็อยู่กันที่อำเภอปราสาทเดี๋ยวดูโอ้ทรายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหินนะคะ ขึ้นหิน นี่ก็น่าจะขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขึ้นเสร็จเรียบร้อย อ่ะ โอเคค่ะ FC ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางนะคะ ไปกัน ไปลงจุดไหนเดี๋ยวเราไปดูนะคะ FC นี่เราก็ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะนะคะ กำลัง เดี๋ยวจะลงไป อันนี้ก็ที่มีทีมงานนะคะ เอาปูนมาก่อนแล้วนะคะ มีปูน ทางจัดพื้นที่ <laughs> อ่ะ นี่ก็ลง เดี๋ยวเราจะลงหินลงทราย ดำ ดำลงแล้ว เอาปูนแล้วตรงนั้นน่ะ <laughs> อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่เราจะมาร่วมบริจาคกันนะคะ อ่ะ ก็เป็นหิน 1 คิว ทราย 1 คิวนะคะ ไปได้ทีมงานนี่ค่ะ หกล้อของ อจก นะคะ นิยมดีนะคะ ถึงเจ้าตัวไม่ได้มา แต่เนี่ยเอารถมาก็ถือว่าได้บุญนะคะ ร่วมกันนะคะ ได้บุญร่วมกัน เราก็เติมน้ำมันมาแล้วเราก็ซื้อหินซื้อทรายนะคะ
ประสาทครับก็ได้ระดมกันเอา ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ที่มามอบให้เมื่อเช้าก็ ไม่มากไม่น้อยครับ ไม่มากไม่น้อย ก็ยังพอประทังได้อยู่ แล้วก็มีเงินสดส่วนหนึ่งจากมูลนิธิจิตเต็กด้วยครับ จากกรรมการมูลนิธิจิตเต็กเต็งตึงสุรินทร์นะครับกู้ภัยสุรินทร์แล้วก็เงินจากพี่น้องที่มอบมาให้จาก ทางสว่างจรรยาธรรมเขตอำเภอปราสาทแล้วก็มีพระอาจารย์ เสานะครับ พระอาจารย์พระครูปิยนัทธรรมิโกนะครับ วัดสว่างโสพลตำบลตะนีครับ นำมามอบให้เพื่อที่จะต่อเติมบ้านขึ้นมาตรงที่ถมดินใหม่เนี่ยครับตอนแรกว่าจะบูรณะทางนู้นครับ พอดีคุยกันไปคุยกันมาพี่เขาประสงค์ที่จะขึ้นมาทำอยู่ข้างบนตรงนี้ ก็เลย
ว่าทางนู้นมันต่ำ
ใช่ครับทางนี้มันต่ำมันอาจจะโดนน้ำ
มันต่ำด้วยถ้าในมุมมองของเรา
ครับ
ก็เวลาหน้าฝนหน้าอะไรปุ๊บมันก็
ใช่ครับก็ให้มันเป็น
น้ำก็จะท่วม
ครับน้ำก็จะท่วม
ให้มันอยู่แบบระยะยาวเนาะครับช่วย่
ใช
ครับ
แล้วก็ให้มันอยู่ได้แบบนานๆหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีแต่ผู้หญิงด้วย แล้วก็เด็กน้อยอยู่ด้วยครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่เอียวครับ ช่างเอียวลั่นทุ่งครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เอาหินและทรายมาลงให้อย่างละคิวครับ
ครับ ครับ
ก็ขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ก็
ครับผมเข้าใจ
นึง นะครับ ใช่
ร่วมด้วยช่วยกันครับงานนี้ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็มีจากหลายทีมงานเหมือนกันที่ยังบอกชื่อไม่หมดครับ ก็ไม่รู้จะบอกชื่อหมดยังไงเพราะว่ามาเยอะแยะมากมายครับ ของที่เอามารวบรวมกัน มาจากกู้ภัยหลาย ๆ พื้นที่ด้วย แล้วก็ประชาชนจากหลายพื้นที่ด้วย
อันนี้มีผู้อาศัยกี่คนครับยาย ฮะ
ยายแล้วก็ลูกยายที่ท้อง แล้วก็ ลูกยายอีกคนหนึ่งที่มาจากกรุงเทพมาอยู่ดูแล แล้วลูกยายอีกคนหนึ่งก็อยู่กรุงเทพทำงาน ก็มี
อ๋อ
3 คนแล้วก็เด็กน้อย สองก็กำลังจะเกิดอีกหนึ่งอยู่ในท้องอีกเป็น6
6 คน
ครับ น้าด้วย
7 คน
ครับยายก็อยู่ทางโน้น
โอ
แล้วก็นอนอยู่ในนู่นน่ะที่เที่ยวเห็นมุ้งนั่นน่ะ
้ ในมุ้งนั่นนะ
ทำมุ้งนู่นด้วย ก็คือในบ้านนอนไม่เพียงพอ ยายแกก็นอนแค่ข้างนอก กับลูกแกที่ท้อง
หลาน เออ
แล้วยายก็จะดูแลตลอด
โอ
เพราะน้อง้เขามีสติไม่ค่อย
ไม่ค่อยดีอีก
ครับเขาได้ยา เกี่ยวกับระงับประสาทด้วยแล้วก็กำลังท้อง น้องท้องมาจากกรุงเทพไม่รู้ว่า ท้องมาจากไหน ไม่รู้ข้อไม่ออก เพราะน้องเป็น ช้าสติปัญญาช้าแล้วก็ เหมือนกับว่าน้อง มีอะไรเนี่ยปัญหาทางด้านสมองด้วย
ทางสมองด้วย
ได้รับยาด้วยก็เลยว่าไม่รู้ว่า ของ
อันนี้ช่างเราได้ช่างทีมช่าง
ช่างน่าจะเป็นทีมช่างจากบ้านนี้แหละครับ
อ๋อ
ที่ต่อเติมห้องน้ำให้ใหญ่ไหว้วานเขาให้มาทำอยู่
อ๋อค่าแรงอะไรเขาคิดอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวพี่แกบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายขึ้นมาข้างบนก็จะได้ว่าจ้างแกอีกทีหนึ่งว่าแกจะเอาค่าแรงอะไรยังไงนี่ ก็ให้ช่วยกันด้วยตอนนี้ก็ยังขาดแค่เนี่ยน้ำประปาตรงนี้
น้ำประปา
ที่ยังเดินมาไม่ถึงตรงนี้แกจะต้องเอาถังน้ำไปกรอกน้ำจากทางโน้นข้ามถนนมานี่
คือ
ใช่
ไม่มีน้ำใช้
ท่อประปามันอยู่ฝั่งโน้นครับ
แล้วท่อประปาอยู่ฝั่งนู้นแล้ว มัน อันนั้นเบเกอร์ของเกหรือเปล่า
ของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้าน แต่ข้ามมาฝั่งนี้
ผู้ใหญ่ทำไว้ให้ใช้เบื้องต้น
อ๋อเบื้อง
แต่คุยกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่เห็นว่าจะขอเจาะถนนมาแต่ว่าไม่รู้มันจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่า ก็เลยว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ฝากไว้กับทางผู้ใหญ่บ้านว่า ถ้ามันเดินท่อข้ามถนนมาได้ ใต้พื้นตรงนี้หรือว่ามีการเจาะอะไรขึ้นมาเบื้องต้นได้ ผ่านมาก็จะดีมากเลย
ใช่
เดินท่อไปถึงด้านยายข้างบนได้จะ
เจาะก็น่าใช้ตัวแยกอะเจาะ
ใช่
แค่เป็นร่องเดียวพอ
เพราะว่ามันไม่น่าจะไม่ต้องเจาะลึกมากแค่ให้มันสักฟุตนึงก็น่าจะได้
ครับครับนั่นแหละ ครับแล้วก็เอาไอ้ลาดยางที่เขาใส่ถุงอ่ะมาค่อยมาตรงนี้เอาใช่ครับ
เอามาซ่อม
เดินขึ้นข้างบนเลยสายน้ำ เหมือนสายไฟเลย
ว่าถ้าขึ้นข้างบนได้ก็ดี
ไม่ต้องเจาะ
ไอตอนที่วันที่เรามาสำรวจแกยังไม่ถมดินพอดีลูกแกที่ทำงานอยู่ที่ชลบุรีอ่ะ เอามาถมให้เห็นเขาว่าอย่างนั้น ก็เลยเรากลับมาอีกทีหนึ่งก็เป็นพื้นที่นี้แล้วก็เลยว่าแกก็เลยประสงค์ว่าขอ ขึ้นมาทำข้างบน ผมก็เลยโอเคเลยถ้าขึ้นมาทำข้างบน เพราะว่าข้างล่างมันยัง น้ำท่วม เพราะว่าถ้าหน้าฝนมาน้ำน่าจะเข้าเพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่สูงแล้วน้ำน่าจะเข้าไปในตัวบ้านเลย
ก็ FC นะครับของช่างเอี๋ยวนะครับใครที่ได้เห็นจุดตรงนี้แล้วนะครับอยากร่วมบริจาคนะครับผู้อยู่อาศัยตรงนี้ก็คือ7 คนนะครับ7 คนแล้วบ้านก็ประมาณนี้ครับนี่นะครับบ้านก็อยู่ประมาณนี้ ก็คืออยากย้ายจากตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาอยู่ตรงจุดข้างบนนี้นะครับ ถ้า FC ท่านใดประสงค์ที่อยากร่วมบริจาคนะครับ เพิ่มเติมนะครับ
นี่พี่พามาดู
มันก็ต้องหลายอย่างนี่ครับ
หลังคา
หลังคา หนึ่งก็หลังคาโครงสร้าง ตัวนี้ปูนก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าแค่นี้คงไม่พอหรอกครับ ปูน5 กระสอบเนี่ยแค่นี้คงไม่พอหรอกต้องซื้อเพิ่ม ก็
หลังคาก็ผุพังหมดแล้ว
นี่ครับหลังคาก็จะผุพังหมดแล้วนะครับ จะผุพังหมดแล้ว แล้วก็ พักอาศัยก็นั่นน่ะ เห็นไหมครับ
บางส่วนก็จะนอนอยู่ตรงนี้
อันนี้คือ ยังไม่มีฝนนะครับ
ครับอันนี้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเล้าเป็ดนะครับนี่
เนี่ย
ก็จะมีคน
ไม่คิดว่าเป็นที่คนนอนนะครับ
ใช่
ตอนแรกอ่ะคนแถวนี้นอนตรงนี้แหละ
ตอนแรกนึกว่าเป็นที่แบบเด็กเด็กน้อยเขาเอาไว้เล่นกันอย่างเงี้ย
นี่ครับ อันนี้คือ
แกบอกว่านอนตรงนี้
ชีวิตจริงนะครับชีวิตจริง
ครับผม
นะครับคนเรามันก็เลือกเกิดไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
มีมากก็ช่วยมากมีน้อยก็ช่วยมันช่วยน้อยนะครับใจผมก็เนี่ยห้องน้ำเนี่ยก็อยาก
ห้องน้ำมีการต่อเติมปูนขึ้นมาแล้ว
ใช่
ก่อบล็อกขึ้นมา
แต่ใจผมอ่ะอยากให้ยกขึ้นแล้วทำที่ใหม่ดีกว่า
ใช่
ถ้
ตอนแรกอยู่แค่นี้นะครับอิฐปูน
ครับ
ก็จะอยู่แค่นี้
<coughs> างบประมาณเรามีเพียงพอ
แล้วไม่มีหลังคา อันนี้ ก็จะไม่ใช่อันนี้นะจะเป็นกระสอบเนี่ยจะเป็นอันนี้
ครับ
แต่ก่อน
ตอนแรกผมก็ขาดหมดแล้ว
นะครับ ก็อยากฝาก FC นะครับก็
น้องเข้าน้ำเลยเข้าห้องน้ำแกก็จะ
เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจใครอยากร่วมบริจาคทักมาส่วนตัวในเพจผมเลยนะครับอยากจะร่วมบริจาคผมก็จะได้เอา
พูดเข้าห้องน้ำน้องเข้าห้องน้ำ
งบประมาณตัวนั้นทุนตัวนั้นเพื่อที่จะมาสร้างบ้านให้
ใช่
กับผู้ยากไร้
ยังต้องการงบในการสร้างขึ้นมาตรงนี้ตอนแรกเราจะปรับปรุงแค่ตรงนั้นแล้วทีนี้
นะครับ
มีการถมดินตรงนี้แล้วผมก็ได้พูดคุยกับเขาเบื้องต้นว่าถ้ามีงบมาเสริมเขาก็จะอยากให้เขาขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้
ใช่
เพราะว่าพื้นที่บ้านตรงนั้นไม่ใช่บ้านเขาเป็นบ้านของลูกพี่ลูกน้องเขาให้อยู่
อ๋อ
ครับ
ซึ่งเขาอยู่ไม่ได้ตลอดทั้งชีวิตหรอกแล้วก็มันมีการผุพังแล้วก็จะ ทำการรื้อทำการอะไรปรับปรุงให้เขาเขาก็เลยว่าอยากขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ มาขึ้นตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
FC ท่านใดที่อยากจะร่วมบริจาคก็มีทางเพจเอี๋ยวลั่นทุ่ง
ครับ
แล้วก็ทาง
ทักมาทางเพจกู้ภัย
เพจกู้ภัยสว่าง
สว่างจรรยาธรรมจุดอำเภอปราสาทได้เลยครับ
จุดประสาทนะครับจุดประสาทก็สามารถร่วมบริจาคได้ หรือใครสะดวกทางไหนก็ ทักมาแล้วกันนะครับก็จะมีแอดมินคอยตอบ
ครับผม
ฝากเพจบิลีฟฟิล์มด้วยครับเผื่อเขา
แล้วก็เพจของพี่
บิลีฟฟิล์มครับ
บีลิฟฟิล์ม
เมืองช้างครับเมืองช้างครับ
นะครับเมืองช้างอีกช่องทางหนึ่งนะครับนี่ครับ
ครับทักไปหาพี่เขาได้ครับทักไปหาพี่เขาได้
คือ ทักไปหาพี่เขาได้ก็จะมี
ครับ
สายบุญเหมือนกัน
สายบุญเหมือนกันนี่ก็ร่วมบริจาคมาแล้วเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ยังไม่เพียงพอนะครับยังไม่เพียงพอ
ก็ยังต้องหาเพิ่มอีกสักส่วนหนึ่งครับ
ใช่ อีกส่วนหนึ่งแต่ก็เยอะนะ
เพิ่มมาอีกส่วนหนึ่งก็คือ
เยอะเยอะ
ก็เยอะพอสมควรเพราะว่าเขายังไม่มีอะไรเลย
เยอะพอสมควรนะครับ
เพราะที่อยากทำนี่ก็คืออยากทำให้เขาอยู่แบบ มิดชิดนะครับ
เพราะ
ใช่
เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เด็กน้อย
ว่าบ้าน ใช่ครับมีแต่ผู้หญิง
เด็กน้อยด้วยแล้วก็เรียนด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ทุนการศึกษาอะไรด้วยก็ ถ้า FC ท่านไหนที่อยากร่วมบริจาคคนละ20 บาทอะเริ่มต้น
คนละเล็กคนละน้อยครับ
คนละเล็กคนละน้อยนะครับร่วมผสมบริจาคนะครับ
คนเล็กคนน้อยครับ ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะได้อัปเดตว่า บ้านตรงนี้
เราจะเข้ามาวันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวรับบริจาคได้พอสมควรแล้วเราก็จะเข้ามาแล้วเราก็จะเปิดเผย
จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ รับบริจาค จะเข้ามาหรือไม่
ยอดจำนวนอย่างถูกต้องให้
ใช่
ใช่ครับ
แฟนเพจพี่เอียวได้
ใช่
รู้ด้วย
หรือไม่ไอ้เงินตัวนี้เราจะ จะเป็นการบริหารทั้งช่างทั้งซื้ออุปกรณ์เองอะไรเองแ
ครับ
ครับ
ต่ถ้าเก็บกับเกม ก็อาจจะอย่างว่าแล้วเนาะ
ครับ
นั่นแหละเราก็จะดำเนินการตรงนี้ให้
ใช่ เพราะยายแกก็ไม่มีรายได้เพราะว่าแกยังไม่ได้สูงอายุแกยังอายุไม่ถึง
ใช่
เพราะบ้านนี้อยู่กัน7 คนแต่หากินได้แค่คนเดียว
ครับ
ใช่ครับ
ครับหากินได้คนเดียวก็คือพี่สาวที่มาดูแลยายกับน้องนี่แหละก็คือ
ครับ คือ ใช่ครับ
จะไปขายไส้กรอกได้ประมาณวันละ200 ถึง 300 บาท
ใช่ก็
ก็พอจะซื้อข้าวมากินกับข้าวมา
ใช่
ใช่
กินเงี้ยแล้วก็น้องก็จะได้เบี้ยคนพิการเดือนละ800แค่นั้นเองครับ
ครับ
ที่ได้มาเยียวยาในครอบครัวปัจจุบันนี้
บางวันก็ได้ขายมั่งไม่ค่อยได้ขายบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับแล้วก็ยังมีปัญหาไอ้เรื่องน้ำที่ข้ามถนนมาไม่ได้ก็จะใช้ที่แกลลอนนี่แหละ
ใช่ น้ำด้วย
ครับ
เติมจากแกลลอนนี้
ใช้กะลอนนี้
มาเทใส่ตุ่ม
ตอนแรกใช้แกลลอนนี้นะแต่ตอนที่หน้าฝนอะใช้น้ำจากตรงหัวคะนานี่
ใช่ อ๋อใช้น้ำจากของ
ที่ ที่มันล้น
ข้างนอกครับครับ
ที่น้ำมันขังตรงหัวคะนาอาบ
ก็ตักเอา
ครับ
โอ้โห
ตอนนี้มันแห้งแล้ว
ครับ
เอาแล้วฝั่งนู้นเขาใช้น้ำ ยังไง
ฝั่งนู้นเขาน่าจะเป็นน้ำประปาของเขาเจาะน้ำประปาของเขาเอง
ปั๊ม อ๋อน้ำบ้านเขาเอง นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝาก FC แล้วก็ฝาก ทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับหรือใครจะร่วมบริจาคก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ครับ ครับขอบคุณ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ
ครับครับขอบคุณนะครับ ถ้าแกได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้มันก็จะดีหน่อย